โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเป็นคนเอ้ยหัวใจจะช็อกว้าว โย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 โอ้โห ตาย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  โอ้ วันนี้เรามาอะไรเรามาเที่ยวงานทุ่งใช่ไหมก็ขี่สามล้อ เป็นไงเป็นไงสนุกไหม สนุกไหมครับสนุกไหมพูดก่อนสนุกค่ะเดี๋ยวนี้น้องโฟกัสมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองนี่อันนี้ iPhone ก็มา เนี่ยพากันนั่งสามล้อมาเนี่ยโอ้รถติดยาวมากตอนนี้นะกำลังพากันนั่งสามล้อ วันนี้พาน้องโฟกัสมาขี่สามล้อใช่ไหม เราออกจากบ้านมาตั้งแต่3 โมงเย็นเกือบ4 โมงเย็นมารถติดเป็นชั่วโมงโอ้โหมารอลุ้นกันเดี๋ยว อะไรนะ มันหาที่จอดไม่เจอรถมันติด วันนี้ก็เลยพาน้องโฟกัสนั่งรถสามล้อมาตั้งไกลตั้งเป็นกิโลเนาะมันหาที่จอดรถไม่ได้นะรถติดครับนี่ โอ้โหอีกตั้งไกลรถก็ติดแล้วก็มา นั่งสามล้อสามล้อตะกอยใช่ไหม สามล้ออีโพขับอยู่ข้างหน้าเรา นั่งสามล้อมาจากอำเภอพังโคนครับนี่ มาเที่ยวงานทุ่งวันนี้นะ
รถจอดข้างๆก็บ่ค่อยหลาย
มือแรกมันบอก
ครับ
แต่ว่ามือหนึ่งรถหลาย
ตั้งมือนี่หลายครับ
โอ้เขาปิดจักทุ่มงานทุ่งนี่ สอดแจ้งบอก
ตีหนึ่งตีกว่าๆนี่
โอ้ตีหนึ่งกว่าๆกับเบิดแล้วมันบอกโอ้มันยังมาแรงเนาะคนกำลังหาแนวอยู่แนวกินอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้รถติดมาครับ FC ครับ เนี่ยเรามาถึงแล้วเนี่ย งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี โอ้โหมาถึงแล้วครับงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีวันที่1ถึงวันที่12ธันวาเนาะ มาถึงแล้วครับ โอ้โห ของกินมากมายครับเดี๋ยวนี้นะ น้อง iPhone โฟกัสวันนี้คุณพ่อพามาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับ โอ้คนเยอะมากแนวอยู่น่ากินหลายขนาดครับ FC ครับพูดอ่ะ อ๋อ งานกันเบิดคืน พูดอ่ะ ครับโอ้นะครับ FC ครับ คนเยอะมากตอนนี้นะ บรรยากาศงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ คนเยอะมากตอนนี้นะโอ้โห โอ้ มะขามหวานก็มี จะแซ่บให้มะขามหวาน
นิสัยบ่ดีห่วงปานนี้ก็ยังบ่ ฟัง เขามีดี โอ้ใจ จัง
โอ้โห คนแน่นหนามาก FC ครับโอ้โห ผมอยู่ที่ งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีตอนนี้นะไม่รู้จะเดินไปได้ไหมคนเยอะมากครับเดี๋ยวนี้นะ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเดี๋ยวนี้จกหน้าจกหลังอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้ย ดู คนเยอะมากครับ FC ครับของอยู่ของกินเยอะมากครับโอ้โห อะไรนี่ นกกระทาหันร้อนๆหมดว่าป๊าดไม่อีดเด้อพวกเรา อ่ะมาถึงแล้วทีนี้นะ ฮะ แมงทอด โอ้แมงทอดแมงทอด โอ้อีแม่เพชรสมรไสยพรเนี่ยมากหลายเด้อเด้ออีแม่เด้ออยู่เพื่อนดาวเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีแม่หมอนแม่หมอนผู้น่ะแมงทอดโอ้ยอีแม่คือจะคักหลายอีแม่หมอนผู้น่ะอ๋อ มันอีแม่หมอนเด้อนี่เด้อถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้ว โอ้ยจะแซ่บผู้น่ะ จะอยากบอก เอาไหม
20 บาทครับสาวจาน50 บาทครับผมมาแยกกันได้รวมกันได้ครับลองมาชิมดูก่อนได้ครับ
ไหนมา โฟกัสมาชิมแมงเร็วๆ
เอาตั๊กแตนอ่ะ
อาตักกะแตนโยงโย อาตักกะแตนจานหนึ่งครับ ไหนโอ้ไอโฟกัสจะมากินตักกะแตน <laughs> อีแม่หมอนบุดา อ๋อแม่สำราญแม่หูแม่ฮักแม่ตุ้ยเด้อหลายๆแม่เด้อทางอเมริกาไอแม่อีทมักอยู่บ่อีแม่อีทมักบ่นอนเนาะ บุดา อ๋อ วันนี้ คนสิภาคกินตักกะแตนอีแม่ <laughs> โอ้บุดาเบิ่งแม่หมอนแม่หมอนบุดาอันนี้เขาเอิ้นตักกะแตนบุดาบุดาโอ้ โอ้ปลาหมึกคามาเอ็ด หมึกช็อตน่าอร่อยมากเลยนี่ โอ้นี่ก็เป็นขนมครับ โอ้โยเกิร์ตก็มีมะม่วงก็มีใส่เข็มฉีดยาเลยครับเนี่ย ฉีดเชิญฉีดจะฉีดยาเอาไอโฟนจะไปกินยังไงอย่างนี้นะ เขาจะแช่แข็งหมอหรือยังไง โอ้เป็นเยลลี่โอ้ ไหน เป็นเข็มฉีดยาเลยครับ FC ครับ อันนี้เป็นเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาทั้งนั้นเลยอันนี้นะ เลือกเอาเลือกเอาจะเอาอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรเยลลี่เข็มฉีดยาเนาะ เยลลี่เข็มฉีดยา โอ้โห อ้าวไหน ไหนไหนไหน บาทแท่งเท่าไหร่ครับไอ้ใหญ่ๆนี่ ฮะเอาไว้โชว์โอ้ อันนี้เท่าไหร่ครับนี่10 บาท40 บาทครับ FC อันนี้คือ40 บาท เข็มฉีดยาแทงตูดเลยกันนะแทงตูดอันนี้40 บาทเนาะ40 บาทแต่ว่าไอ้ตัวใหญ่นี่100แต่ว่าไม่ขายเอาไว้โชว์ <laughs> ไปโอเคฮะ50 บาท โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ FC ผมมาอยู่ในดงของเล่นตอนนี้นะ คนก็เยอะนี่ครับนะ แทบจะไม่มีทางเดินเลยตอนนี้นะ นี่ครับอันนี้เขาอยู่ฝั่งนี้ นี่ คนเยอะมากครับตอนนี้นะโอ้ คุณรอ คนเป็นหมื่นเป็นแสนครับอยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีงานประจำปีวันที่1ถึงวันที่12ครับ12 หมื่น 12 คืนเอ้าอันนี้เป็นหนูเนาะหนู โอ้นะโอ้อากาศ ไม่ร้อนไม่หนาวพอดีนะครับเนาะอยู่อุดรตอนนี้นะน้องไอโฟนโฟกัสก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยผมก็ เดินตามตูดอยู่ตอนนี้นะคนเยอะป๊ออันนี้เป็นกระต่ายครับ FC ครับ เป็นกระต่าย นี่ครับ FC ครับ โอ้โห กระต่ายครับกระต่าย แก้วละ20 บาทเขาไม่ได้ขายกระต่ายนะครับเขาขายอาหาร นี่ นี่ครับกระต่ายครับ FC ครับ โอ้อันนี้จะเป็นปลาครับปลา โอ้โห เนี่ย โอ้ปลาครับ FC ครับกออากอปลานะคุณอ่ะ โอ้
มาบ่ปักได้ มาปักบ่ได้มาบ่ปักได้ ดอกกระโตดอกกระโต ลูกเดียวเลือกได้ทุกตัว
ผมอยู่ในดง ดงของเล่นครับ FC ครับป้า
เมื่อวานก็ได้ไปตัวหนึ่งมา
มีเป็ดด้วยเป็ดกาบกาบนี่ โอ้โห เป็ดน้อยอาบน้ำในคลองน่าสงสารจังเลยเป็ดตัวนี้ อ่ะเดินไปข้างหน้าต่อครับ FC ครับ คนเยอะมากตอนนี้นะโอ้โหโอ้แล้วจะไปทางไหนผมมาอยู่ในดง ของเล่นเดี๋ยวนี้นะ เหมือนยกสวนสนุกมาไว้อยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองเลยตอนนี้นะ โอ้ ยาวไปยาวไปครับ FC ครับคนเยอะมากตอนนี้นะ
เบอร์เดิมเอาเบอร์เดิมไม่ชอบเปลี่ยนใหม่บัตร
โอ้ตายตายตายเดินทั้งคืนไม่ทั่วครับ FC ตอนนี้นะ โอ้ โน่นของเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาตายน้องไอโฟนโฟกัสเลือกไม่ถูกตอนนี้นะ นี่ คนเป็นหมื่นครับ FC ครับ มาเที่ยวงานอย่างนี้เราจะมาเที่ยวตอนกลางคืนครับ FC ครับมันจะไม่แดดไม่ร้อน
20 บาทได้ตัวใหญ่
โอ้ยโควิดก็โควิดงานนี้
มากันทำไม
โอ้ โอ้โห บิบบับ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 จัมโบ้ครับป้านเป็ดหรืออะไรนี่เขาเรียกว่าเป็ดหรือเปล่า โอ้ย เอ๊ะ โอ้โห
มาได้แล้วนะแจกตัวใหญ่กันเลยจ้ะ ดูก่อนดูก่อนได้ดูก่อนได้ ปลาเคเบตุกได้เลยจ้ะคุณพี่จ๋าตัวใหญ่เรียบร้อยอย่างนี้ได้เลยนะคะลองเล่นดูไหม
โอ้โห
สนใจเปล่าให้ลองฟรีเนี่ยไม่เก็บตังค์
โอ้ไม่เจ้าคุณเอ้ยของเล่นอะไรมันเยอะขนาดนี้ โอ้ นู่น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 อยู่ตรงนู้นยังน่ากลัวครับ FC ครับหมูติ้ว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 อยู่ตรงนู้นเนาะ ไออยู่ฝั่งนี้ก็โอ้โห ของเล่น มีมวยด้วยครับมีมวยด้วยมีเด็กน้อยด้วยโอ้ยเขาเต้นขยมกัน เอา ยาวไปยาวไปครับงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ FC ครับ ไม่รู้ผมจะพาลูกสาวผมไปเล่นอยู่ตรงไหนไปตรงนู้นดีกว่าท้าทายดีเนาะนี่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  โอ้โห FC ครับ นี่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 สวนสนุกตรงนี้เนาะโอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเป็นคนเอ้ยหัวใจจะช็อกว้าว โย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 โอ้โห ตาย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  โอ้โห เอาตาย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 โอ้ ถ้าพันเป็นผมก็ไม่กล้าขึ้น FC นี่นะตายตายตายวู้
แล้วก็ยกสูงสูงได้เลย ยังไง เสียงนี้พอป่ะ ผู้ใดยังไม่พอขอเสียงหน่อยเลย
โอ้โห งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับ ยาวไปยาวไป สนุกสนานครับวันนี้พา FC มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับวันที่1ถึงวันที่12ธันวาคมครับ
ทุกคนที่ได้ครับที่บัตรก้าวขึ้นมาให้รับนะ ยังรอสมาชิก500ไว้ครับ
แบบนี้อย่างนี้อัดกันไหม
อาปากอาปากอาปาก
อาปาก
มันเย็นแล้วมันดาดปากได้นี่นะ
โอ้หม้อครับหม้อคุถังกะละมังเนาะโอ้โห นี่ครับ FC ครับ มีแต่หม้อทั้งนั้นหม้อทั้งนั้น เนี่ยอันนี้เกงในครับเกงในเกงใน3 ถุง 100ครับ3 ถุง 100 ยี่ตัวละ25 บาท4 ตัว 100อยู่ฝั่งทางนี้ก็โอ้โหชุดนอนครับชุดนอนผ้าเช็ดตัวเนาะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นกระเป๋าครับกระเป๋า สองมือกวักควักมือเรียกควักเดือกกระเป๋าแล้วมาซื้อกันครับ FC ครับโอ้โหชุดนอนครับอันนี้ก็ชุดนอนฝั่งขวามือซ้ายมือซ้ายมือของผมก็เป็นผ้าเช็ดตัวข้างหน้าก็จะเป็นของเล่นเนาะ เดินทั้งคืนก็ไม่ทั่วไม่ถึง โอ้กะละแมแม่เกดร้านดังใน TikTok โอ้โหอยู่อุดรธานีงานทุ่งศรีเมืองครับ โอ้โห โอ้โห กินไหมโฟกัส พูดได้ไหม เดี๋ยวมันกินก็เอาให้มันออก ทองทองทองทั้งนั้นครับ FC ครับ โอ้โห ทองทั้งร้านเลย